โอ้โหในที่สุดผมก็เจอแหล่งผักสาบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดโอ้โหลูกเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยพี่เนาะโอ้ย
ครับผมครับ
พี่ผักสาบมันคืออะไรครับ
ผักสาบก็คือผักป่านะครับเอามาจากป่ามาปลูกคือเป็นเกิดการพัฒนาสายพันธุ์นะครับคือตามธรรมชาติไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วครับตัวนี้คือเป็นต้นแท้พันธุ์แท้นะครับ
ผักสาบเนี่ยมันมีกี่สายพันธุ์ครับพี่
หลายสายพันธุ์มากเลยครับแต่สายพันธุ์อร่อยที่สุดและก็ทานง่ายไม่ขมนะครับคือสายพันธุ์ทวายนะครับคำว่าทวายนี่ก็คือจะติดดอกติดลูกติดผลทั้งปีนะครับ
ทั้งปีเลย
ใช่ครับผม
โอ้โหมีหน้าละผมเข้ามาสวนพี่ทำไมมันยังมีลูกอยู่ที่อื่นเขาหมดแล้วนะครับ
ใช่ ครับผม
โอ้โหอันนี้คือทวายแท้เลย
ทวายแท้ครับคำว่าทวายก็คือจะติดดอกติดลูกติดผลทั้งปีครับรับประกันสายพันธุ์นะครับดูครับเต็มเลยครับ
โอ้โห โอ้ยพี่ได้สายพันธุ์มาจากไหนครับนี่
สายพันธุ์ก็คือต้นกำเนิดมาเมื่อ8 ปีที่แล้วนะครับคือขยายจากต้นแม่อายุ8 ปีนะครับ
แล้วต้นพันธุ์เนี่ย8 ปีมันยังมีชีวิตอยู่ไหมครับพี่ตอนนี้
ใช่ครับตอนนี้ยังมีอายุอยู่ครับยังให้ผลผลิตต่อเนื่องครับ
อุ้ย8 ปียังให้ผลผลิตอีกเหรอพี่
ใช่ครับใช่ครับอายุยาวมากนะครับผักสาบผักอีนูนนะครับอายุยาวมาก
โอ้ แปลว่าปลูกทีเดียวนี่กินตลอดชาติเลยดิพี่
โอ้อายุยาวมากเก็บผลทั้งปีครับผลผลิตเป็นพืชระยะยาวครับ
กิโลนึงเขาขายแพงไหมครับพี่
ตามท้องตลาดโล150 บาทนะครับนี่นะครับ
โอ้โห
ค่อนข้างหาทานยากครับ
โอ้โหดังกรอบเลยอ่ะ โอ้ย
ทานสดได้เลยนะครับทานกับส้มตำนี่สุดยอดนะครับรสชาติออกขมหวานครับทานง่ายครับทานดิบได้เลย
แล้วปกตินี่ผักสาบเขาเอาไปทำประกอบอาหารอะไรเนาะพี่
ต้ม นึ่งปลานี่อร่อยนะครับแล้วก็ลวกจิ้มนี่ก็ได้ครับ
ทานสด
ดองนี่ก็ดีครับทานสดก็ได้ครับ
ไหนนะพี่ทานสดอีกทีนึงแบ่งผมลูกนึงด้วย
ครับ
โอ้โหกรอบกรอบกรอบเลยเนาะพี่เนาะโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับเกษตรตัวน้อยครับพิกัดบ้านผือใหญ่หมู่11ตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
ปลูกผักสาบเนี่ยเราปลูกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเก็บเกี่ยวได้นานแค่ไหนครับพี่
เป็นพืชระยะยาวนะครับแต่ต่ำนี่เกิน10 ปีนะครับรับประกันครับอายุยาวมากนะครับ
โอ้โหเป็น10 ปีเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ปลูกครั้งเดียวนะพี่
ใช่ครับเก็บทั้งปีนะครับ2 วัน 3 วันเก็บครั้งหนึ่งนะครับคือเก็บตลอดเลยนะครับนี่
โอ้โห นี่
ที่บ้านก็จะเก็บส่งแม่ค้าตลอดนะครับ
ปลูกขนาดไหนเขาเก็บได้ครับพี่
ลูกขนาดข้อประมาณนี้ครับคือถ้า
โอ้นี่พี่บอก
ลูกแก่ลูกอ่อนให้เราสังเกตแบบนี้ใช้เล็บหยิกนี่ถ้าหยิกเข้าไปนี่คืออ่อนคือเราจะสังเกตแบบนี้การเก็บลูกผักสาบ
อืม ครับ
ถ้าหยิกไม่เข้าแสดงว่าแก่อันนี้ครับให้ใช้ปลายเล็บหยิกตรงหัวมุมแบบนี้ถ้าหยิกไม่เข้าแสดงว่าแก่คือจะกินไม่ได้เลยผักสาบทิ้งอย่างเดียวต้องบอกก่อนนะครับว่าผักสาบนี่คือชอบแดดแต่ไม่ชอบน้ำท่วมน้ำขังนะครับเป็นพืชชอบแดดจัดแล้วการปลูกก็คือต้องเป็นพื้นที่โล่งอย่ามีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมครับการรดน้ำก็รดวันละครั้ง
ครับ อือฮึ วันละครั้ง
ชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำท่วมน้ำขังครับ ถ้ายังแฉะอยู่ก็ไม่ต้องรดแบบนี้ครับ
อ๋อแปลว่าเขาก็ไม่จำเป็นต้องแบบไปประคบประหงมแบบ
ไม่ต้องครับ
โอ้โห
ไม่ต้องดูแลง่ายครับ นี่เข้าหน้าฝนไม่เคยลดเลยครับปล่อยธรรมชาติเลยครับ
หน้าฝนปล่อยไปเลย
ใช่ครับ
หน้าแล้งค่อยไปลด
ใช่หน้าแล้งอาจจะ2 วัน 3 วันครั้งก็ได้ครับ
2-3 วันครับอุ้ยดูแลง่ายจังเลย
ครับ ดูแลง่ายครับ จะบอกเลยครับ ห้ามเอาขี้วัวปุ๋ยคอก กบโคนต้นนะครับ
อืม
ห้ามเลยห้ามเอากบโคนต้น ถ้ากบโคนต้นเนี่ยต้นพันธุ์จะเน่านะครับ คือต้นแบบนี้จะเน่าเลย ให้ใส่ห่างจากต้นประมาณ1 ศอกนะครับ ใส่ห่างแบบนี้นะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่ารากเขาจะออกกินบนผืนผิวดินนะครับรากฝอยเขาจะไม่ลงลึก
อืม
อย่าขาดปุ๋ยขาดน้ำปุ๋ยก็แนะนำให้ใส่ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอนะครับ15 3 ตัวแล้วก็ผสมยูเรียได้ ใส่ห่างๆนะครับ อย่าไปใส่ใกล้ต้นใส่ห่างๆแบบนี้นะครับเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า2 ถึง 3 ครั้งครับ
เดือนหนึ่งก็
ใช่ครับ
ง่ายๆอาทิตย์ละครั้ง
ใช่ครับ
อย่างต้นเนี้ยพี่ควรจะใช้ปุ๋ยสักปริมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็ประมาณสัก2 กำมือนะครับ หลักๆก็คือปุ๋ยนี่คืออาหารหลัก
มีปุ๋ยมีน้ำดูแลให้ดีแค่นี้ก็มันก็จะออกผลผลิตทั้งปีเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ออกทั้งปีเลยครับ ใส่ปุ๋ยดูแลเสร็จเคาะกระเป๋ารอตังค์อย่างเดียวเลยครับ
โอ้ยมันดีขนาดนี้แล้วพี่ผมอยากไปดูวิธีการปลูกแบบชัดเจนเลยพี่ว่าพี่ปลูกยังไงเนาะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ เดี๋ยวพาไปดูเลยครับ เทคนิคการปลูกใหม่ๆนะครับ
โอ้โห
นี่นะครับ วิธีการปลูกนะครับ ขุดหลุมแบบนี้นะครับ อันนี้คือสอนเทคนิคเฉยๆนะครับ นี่ ถ้ามีปุ๋ยคอกขี้วัวขี้ควายก็ใส่แบบนี้นะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นขี้วัวนะครับ ปุ๋ยคอก แล้วก็
ใส่รองก้นได้ด้วย
ใช่ครับผสมแบบนี้นะครับ
อืม
อย่าไปใส่ปุ๋ยเคมีนะครับนี่ครับ
อืม
ใส่ไปนี้แล้วก็ผสมไปแบบนี้นะครับ ประมาณ1 ถึง 2 กำมือนะครับ นี่พอได้มาต้นพันธุ์แล้วก็ตัดถุงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ
อ๋อนี่คือต้นพันธุ์ของผักสาบ
นี่ครับ ต้นที่พร้อมจัดส่งลูกค้าจะเป็นต้นแบบนี้นะครับ มียอด ทุกอย่างนะครับ
ไหนให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูก่อนนี่คือโอ้ย
ใช่ครับ
นี่คือต้นพันธุ์ผักสาบโอ้โห
นี่ครับจะมีดอกแบบนี้เลย นี่ต้นแท้พันธุ์แท้ไม่จกตานะครับนี่ครับ รับประกันสายพันธุ์นะครับ
อืม อ๋อที่ใช้ได้เฉพาะมียอดขึ้นอย่างนี้แล้วด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับนี่ครับ ต้นที่จะส่งลูกค้าจะเป็นแบบนี้ คือต้นพร้อมปลูกนะครับนี่ครับ
ครับผม
นี่นะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ
โอ้ย
นี่ครับการ
แปลว่าพี่มีพันธุ์ขายด้วยเนาะ
มีครับมีครับทำไว้ตลอดนะครับ
ต้นพันธุ์ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปแล้วกันเนาะพี่เนาะ
ครับผมครับ
มาดูวิธีการปลูกก่อน
นี่เทคนิคการปลูกให้ตัดก้นแบบนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ตัดก้นแบบนี้ก่อน
อ่า
ดูรากเขาครับนี่
ครับ
แล้วก็วางแบบนี้เลยนะครับ นี่เทคนิคการปลูก อย่าให้ดินในแตก อย่าให้เบ้าถุงแตกนะครับ
อืม
นี่นะครับ ปลูกแบบนี้ก่อนฝังไปเลยแล้วก็ดึงถุงขึ้นแบบนี้นะครับ
อื
นี่ครับ
ม
หลักการ
ถุงเมื่อกี้เราก็ผ่าด้านข้างไว้ด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับผ่าด้านข้างไว้ดึงนะครับ
อืม
นี่นะครับ นี่ พอปลูกเสร็จต้องใช้ไม้ไผ่แบบนี้ครับ คือมีกิ่งก้านปลูกแบบนี้เราก็ พอปลูกเสร็จต้องปักเลยนะครับ นี่นะครับ
อ๋อ
นี่นะครับ
ให้มันมีกิ่งก้านเยอะๆอย่างนี้ ไม่ใช่แบบไม้ไผ่โดโดเรียบๆไม่ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับไม่ใช่ว่าเป็นแบบไม้ลวกปักแล้วก็แบบนั้นไม่ใช่นะครับ
ไม้ลวก
คือผิดหลักสูตร
อ๋อ
ถ้าแบบนี้เขาจะเกี่ยวได้เร็วเขาจะขึ้นได้เร็วนะครับ นี่ครับพอปลูกเสร็จไปนี้ก็รดน้ำเลยนะครับ วันละครั้งปลูกไปได้ประมาณ2 อาทิตย์หรือ1 อาทิตย์เราใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับนี่ครับใส่ปุ๋ยแบบนี้นะสมมุตินะครับ
อืม ครับ
ใส่ได้น้อยแต่ใส่บ่อยๆนะครับ ใส่ห่างๆโคนต้นแล้วก็รดน้ำนะครับ แล้วก็มันจะพุ่งยอดได้เร็วแล้วแตกยอดได้เร็ว
อืม
ปลูกไปได้ประมาณต้นมันพ้นต้นพันธุ์สูงขนาดนี้ก่อนครับ ประมาณเมตรกว่าๆเราค่อยทำหลังคาทำค้างแบบนี้นะพี่
ทำค้างให้เขาเนาะ
นี่ครับทำค้างแบบนี้ครับ
ครับ แบบเพื่อนๆเห็นนี่นะครับผม
ใช่ครับใช่นี่ให้มันขึ้นไหมเราค่อยทำค้างครับ
โอ้นี่นะครับ เหมือนนี่แปลว่าต้นนี้พี่ก็เพิ่งปลูกเพิ่มนะ
ใช่ครับใช่ครับปลูกเพิ่มค่อย
โอ้พี่ นี่ปลูกเพิ่ม อันนี้ปลูกได้นานแค่ไหนแล้วพี่
อันนี้2 เดือน 13 วัน หลักๆจะเป็นแบบนี้นะครับใช้ปลายไม้ไผ่เขาจะแตกยอดหมดเลยครับ
ครับ
ดูครับ
โอ้ยนี่สวยงามมากเลยพี่
นี่ครับ ใช่ครับ นับจากวันที่ปลูกไปนะครับ ดูแลดีๆ อย่าขาดปุ๋ยขาดน้ำ3 เดือน 19 วันเป็นดอกแท้แน่นอน
3 เดือน 19 วันด้วย
ใช่ครับ หลักๆก็คือไม่เกิน4 เดือน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่คนดูแล แต่ตามที่ผมปลูกมาดูแลมาเนี่ย3 เดือนกว่ามีดอกให้เห็น100%
ดอกเขาจะขึ้นบริเวณไหนครับพี่
เดี๋ยวพามาดูกันครับ นี่คือติดลูกแท้แน่นอนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ
อ๋อไม่ใช่ ไปออกตรงยอดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่จะออกดอก ที่มือนะครับนี่ครับ จะใช้มือแบบนี้
อ๋อนี่พี่ อย่างนี้แปลว่าเขาจะออกดอกตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ จะออกตามที่มือครับใช่ครับ
เขาเกี่ยวเอ็นไว้นะโอ้โห
ตามมือเอ็นเลยครับนี่ครับมือเขาจะออกดอกตามนี้เลยครับ ผักสาบ ที่สวนนี่คือจะใช้เสาปูนนะครับ2 เมตร 20เสาหน้าสีความสูง2 เมตร 20นะครับคือขนาดนี้กำลังพอดีนะครับ
โอ้
ใครมีเหล็กก็ใส่เหล็กจะดีนะครับ
เล็ก
แล้วแต่งบประมาณนะครับ ถ้าเริ่มทำใหม่ๆ ยังไม่มีงบก็หาไม้ไผ่ก่อนก็ได้นะครับอันนี้คือพวกตาข่ายผักนะครับ
ครับ
ที่สวนจะใช้ตาข่ายผักแบบนี้นะครับนี่นะครับ
ร้านเกษตรทั่วไปมีขายใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ไม่แนะนำให้ใช้ลวดนะครับ
ครับ
ถ้าเอาแต่ลวดนี่คือเขาจะไม่เกาะเลย มันจะไปยาก
อ๋อ
ต้นทุนจะสูงด้วย ให้ใช้ตาข่ายแบบนี้เลยนะครับ พอเขามีเครือเขาจะทับกันเองนะครับ คือมันจะเกี่ยวกันเองครับ
ค้างหรืออะไรเนี่ยควรจะทำให้มันถี่ที่สุดใช่ไหมพี่เพื่อที่จะรับน้ำหนักได้เยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับครับ ความห่างก็ไม่น่าเกินสัก3 เมตร 4 เมตรนะครับ เพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับผม
ดูครับหนักหนักมาก
ลูกเขาดกด้วยหนักด้วยต่อไปแล้วใช้งานมาเปลี่ยนที่หลังนี่ยากใช่ไหมพี่
ดกมากดกใช่ ใช่ โอ้ยาก ถ้าได้หักลงมาก็คือไม่มีโอกาสยกขึ้นเลย
โอ้โห
ตัดทิ้งอย่างเดียว
ตัดทิ้งแล้วแต่ว่าเขาขึ้นมาอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับทำเสาใหม่ครับ
ระยะห่าง ของเสาปูนนี่มันเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้คือที่สวนจะใช้ประมาณ 4 เมตรนะครับ ความกว้างประมาณ 4 เมตรนะครับ
ของ
เอาเสาไม้ไผ่เสริมด้วยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างหนักหนักมากนะครับคือหนักมาก
เสริม โอ้โหนะครับผม ก็พยายามใช้วัสดุที่มันแข็งแรงเนาะพี่เนาะจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่คือต้นพันธุ์ผักสาบผักอีนูนนะครับ ที่ลูกค้าเขาสั่งจองไว้หมดแล้วนะครับ นี่นะครับ จะส่งสิ้นเดือนนี้นะครับ
โอ้ยนี่คือลูกค้าสั่งจองไว้หมดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับนี่ครับต้นที่เราจะส่งจะเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้ย
คือจะพร้อมปลูกมียอดมีอะไรทุกอย่างนะครับ ต้นพร้อมปลูกรากเดินดีแล้วนะครับ
พี่ถ้ายอดไม่ออกนี่
ใช่ครับ ส่งไม่ได้คือที่สวนจะส่งแบบนี้เลยครับ คือรากเดินดียอดพุ่งครับ ปลูกไปแล้วไม่ต้องห่วงนะครับ รับประกันการขนส่งนะครับ ต้นละ100 บาทนะครับ คือไม่ขายสร้างตึกนะครับ เขาซื้อได้เราอยู่ได้นะครับ นี่คือต้นแท้พันธุ์แท้ไม่จกตาครับ จองมานี่ทั้งหมดนี้นะครับ ประมาณ 500-600 ต้นนะครับ คือเขาจองหมดแล้วนะครับ
มีโซนตรงนี้
ครับ ยังมีอีกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับ ที่ทำไว้ที่พร้อมจัดส่งนะครับ นี่ครับ
พี่อันนี้นะอันนี้คือใช่ไหม
ใช่ครับใช่ตัวนี้ก็คือทำรอส่งนะครับ
โอ้ยโอ้ยคือหลายแท้
เยอะครับ เยอะเยอะตัวนี้ก็เริ่มติดยอดแล้วนะครับ ประมาณสักเดือนหนึ่งน่าจะจัดส่งได้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ สเปคการจัดส่งจะจัดส่งต้นขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ คือทุกต้นจะมียอดทุกอย่างนะครับ นี่ครับ ต้นพร้อมปลูกพร้อมส่งนะครับ
สมบูรณ์แท้
สมบูรณ์แท้นะครับ
เอาแล้วส่งยังไงไม่ให้มันเละมันไม่ให้มันช้ำอ่ะ
ส่งเคอรี่ครับ
พี่
ส่งใส่ตะกร้านะครับ คือจะมีตะกร้า2ใบใส่ข้างในนะครับ รับประกันการขนส่งนะครับ
อ๋อ ตะกร้าที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็เพื่อนๆจะได้แถมฟรีไปด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ แถมตะกร้าไปเลยครับ
เอาพี่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไปไหนพี่เดี๋ยวก่อนพี่แล้วเพื่อนๆจะมั่นใจได้ยังไงว่าของพี่อ่ะเป็นทวายแท้
ครับ คือพันธุ์นี้คือพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ รับประกันนะครับ ชื่อนี้การันตีได้นะครับ เกษตรน้อยครับ ของแท้ไม่จกตานะครับ
สายผักสาบรู้จักกันดี
ใช่ครับ ใช่ครับ ของแท้ครับ ของแท้ยังไงก็แท้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ว่าจะแท้หรือไม่แท้
มีนี่
นี่ครับ
โอ้ยยังไม่หมดอีกครับพี่
ยัง
มีซ่อนอยู่ข้างในอีก
นี่ครับนี่เต็มเลย
อันนี้คือที่เพื่อนๆที่ผมลากกล้องพาเพื่อน
ใช่ครับ
พาเพื่อนๆมาดูนี่คือเขาจองหมดแล้วอ่ะพี่
ใช่ครับที่ทำไว้รอส่งลูกค้านะครับ
โอ้ย
นี่ครับนี่ครับแท้
โอ้ยความต้องการสุดยอดมากเลยนะพี่เนาะ
นี่ครับแท้ไม่แท้ให้ดูต้นแม่พันธุ์นะครับ นี่นะครับ
โอ้ยอย่างดกอะครับ
นี่นะครับ ดอกเต็มเลยครับ นี่ครับ
โอ้ไอ้ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้คือแค่สวนเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ครับ แค่ส่วนน้อยเท่านั้นนะครับ คือปลูกไว้หลายที่นะครับ
อลังการงานปักสาบจริงๆเลยนะครับเนี่ยโอ้โหแม่เจ้าโอ้
ใช่ครับ ของแท้ครับ ของแท้รับประกันครับ ฝากเตือนเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่จะหาซื้อต้นพันธุ์ผักสาบพันธุ์ทวายนะครับ คืออันดับแรกไม่ใช่มีเงินแล้วจะซื้อได้เลยนะครับ ต้องซื้อจากแหล่งที่มาชัดเจนนะครับ คือคำว่าชัดเจนก็คือ ซื้อจากสวนที่เราเชื่อถือได้นะครับ ไม่ใช่สักแต่จะซื้อนะครับ ท่านปลูกมาจะได้กินแต่ยอดและใบนะครับ แบบนั้นจะไม่มีลูก
ทำไมอ่ะพี่มันก็ผักสาบเหมือนกันไม่ใช่เหรอพี่
ใช่ครับ แต่ตัวนั้นจะเป็นตัวผู้คือไม่มีสิทธิ์ได้ดอก
อ๋อมันมีตัวผู้ตัวเมียด้วย
ใช่ครับปลูกไป 5-6 ปีก็จะไม่มีลูกครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเจอพันธุ์นี้ไปนะครับ นี่นะครับ3 เดือนกว่าท่านได้เห็นดอกเห็นลูกแท้แน่นอนนะครับ ไม่จกตาครับ ติดต่อทางเบอร์โทร Facebook เกษตรตัวน้อยนะครับ หรือโทรที่เบอร์นะครับ 086 539 4503 บวก ID Line นะครับ ติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะครับ รับประกันต้นแท้พันธุ์แท้ไม่จกตานะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่เมตตาให้เกษตรซอกกราวนะครับได้มาบุกถึงถิ่นของต้นกำเนิดของผักสาบเลยนะครับผมรับชมคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราวดีๆที่เกษตรซอกกราวจะนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ